สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 25 กรกฎาคม 2568 ครับ วันนี้มาแจ้งกำหนดโอนเงินค่าป่วยการอสมเดือนละ 2,000 บาท 3 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2568 ครับ พี่น้องอสมครับ ปีงบประมาณ 11 เนี่ยจะมี 12 เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนกันยายน ปีงบประมาณ 2568 ก็เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ก็จะไปสิ้นสุดเดือนกันยายน 2568 ส่วนปีงบประมาณ 2569 ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 และไปสิ้นสุดเดือนกันยายน 2569 ทีนี้ค่าบริการของอสมเดือนละ 2,000 บาท ปีงบประมาณ 2568 นี่ยังเหลืออยู่ 3 เดือนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นค่าบริการของปีงบประมาณ 2569 ต่อไป ซึ่งกรมบัญชีกลางเขาได้กำหนดวันจ่ายไว้ เขากำหนดไว้ทีละปีนะครับ ปี 2568 3 เดือนสุดท้ายกำหนดไว้วันไหนบ้างวันจ่ายไปดูกันครับ ค่าบริการอสม 2,000 บาทของเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ โอนวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นะครับ ต้องส่งรายงานอสม 1 ภายในไม่เกิน 25 กรกฎาคม 2568 ใครยังไม่ส่งยังส่งทันนะครับวันนี้ส่งภายในไม่เกิน 6 ทุ่มถือว่าส่งทันนะครับ ค่าบริการอสมของเดือนสิงหาคม 2568 ครับ โอนวันที่ 15 กันยายน 2568 นะครับ โอนเข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ค่าบริการของเดือนกันยายน 2568 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2568 ครับ โอนวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็แจ้งให้กับพี่น้องอสมทราบโดยทั่วกันครับ ในขณะที่เงินค่าป่วยการอสมเดือนละ 2,000 บาท ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ค่าบริการของเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ขณะนี้กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดปฏิทินออกมานะครับ เมื่อกรมบัญชีกลางกำหนดปฏิทินออกมาเมื่อไหร่ จะนำมาแจ้งพี่น้องอสมทันทีครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ